วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 พรีเมียร์ลีก เวลาเที่ยงคืนครึ่ง การแข่งขันระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับอาร์เซนอล ซึ่งซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านได้ดี และจะใช้ความได้เปรียบนี้เปิดเกมสู้ โดยคาดว่าจะเน้นเกมรับที่แน่นหนาในระบบ 5-4-1 และรอโอกาสในการสวนกลับเร็ว ผ่านความเร็วของแนวรุก อย่างไรก็ตาม พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลจ่าฝูงที่อยู่ในฟอร์มร้อนแรงที่สุด เกมนี้ อาร์เตต้า น่าจะสั่งให้ลูกทีมครองบอลบุกเข้าใส่อย่างหนัก โดยมีตัวชูโรงอย่างบูกาโย ซากา และเดคลานไรท์ที่พร้อมสร้างความแตกต่าง อาร์เซนอลมีเกมรับที่แข็งแกร่งมาก เสียเพียง 3 ประตูจาก 10 นัด และแม้จะเล่นเกมเยือน แต่ด้วยความมั่นใจและศักยภาพของทีมที่เหนือกว่า คาดว่าอาร์เซนอลจะสามารถฝ่าแนวรับของเจ้าบ้าน และเก็บชัยชนะไปได้ตามเป้าหมาย สกอร์ที่คาดไว้ ซันเดอร์แลนด์แพ้อาร์เซนอล0-2 ฟันธงต่ออาร์เซนอล